เอาล่ะทุกคนในวันนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กับ deck อย่าง Sky Striker Orcust กันเนาะซึ่งตัว deck นี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ deck ที่ใหม่อะไรขนาดนั้น มันมีตัวตนอยู่บนโลกเนี่ยมาตั้งแต่ตอนช่วงปี สองพันสิบแปด-สองพันสิบเก้า แล้วอ่าคือตัวมันเนี่ยจากที่ผมเคยเห็นข้อมูลผ่านๆตาเนี่ยเนาะมันเคยมี scene ใน Competitive Scene ของฝั่งอเมริกายุโรปอยู่ไอ้ format ccg ไรโซนนั่นนะเนาะอ่าคือมันเคยเป็น top งานแข่งมันเคยเป็นแชมป์งานแข่งอะไรก็ว่าไปในช่วงปี สองพันสิบแปด-สองพันสิบเก้า อ่ะอ่าส่วนในฝั่งบ้านเราเนี่ยฝั่ง โอ ซี จี เนี่ยอ่าผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้มันเคยมี scene มันเคยเก่งขนาดนั้นไหมแต่สำหรับในฝั่ง ccg คือมันเคยเก่งอ่าส่วนในยุคนี้ก็ไม่ใช่ deck ที่เก่งอะไรแบบเมื่อก่อนแล้วอ่ามันเจอ power ของการ์ดยุคใหม่เนี่ยมันกดลงมัน power creep ลงเรียบร้อยแล้วจนมันกลายเป็น deck ธรรมดาในยุคนี้ไปเนาะเอ่อโดยตัวมันเนี่ยจะมี concept วิธีเล่นก็คือเราเล่นตัว Orcust เป็น main แล้วก็เล่นการ์ด Sky เป็นของเสริมเนี่ยเนาะไอ้ตัวการ์ด Sky Striker เนี่ยมันก็จะให้ power ในการพังบอร์ดกับไอ้ตัว power ในการคืน resource กับไอ้เสก body ฟรีมาเนี่ยเนาะอ่าการ์ดพังบอร์ดก็จะมีแบบ after burner เนี่ยหรือว่า jamming wave เนี่ยหรือว่า video anchor ไปเนี่ยเนาะอืมแล้วก็การ์ดเสก body ฟรีก็ hornet drone เนี่ยเนาะเอามาทำนั่นทำนี่ได้อ่าแล้วก็เด็ดสุดก็คือ engage engage เนี่ย search ตัวการ์ด Sky ไปอื่นได้หมดเลยอ่าแล้วก็เวลาที่ในหลุมเรามี spell สามใบขึ้นไปเนี่ยมันก็สามารถจะให้เราได้จั่วการ์ดเพิ่มด้วยหนึ่งใบด้วยอ่าก็เป็นอะไรที่ดีอ่ะคอยคืน resource ให้ได้อ่าก็เป็น engine ที่ส่งเสริมให้ตัว Orcust มันสามารถจะเริ่มหลังได้ดีขึ้น อะไรประมาณนั้นครับอ่าแล้วก็เราก็ใส่ของใหม่มาด้วยไอตัว engine ของ Horus เนี่ยเนาะ engine Horus มันดีจริงอะ่ะมันได้ body ใหญ่เนาะอ่าเอามาทำ damage ตอนจะปิดเกมได้แล้วก็สามารถทำซอมบี้แวมไพร์ได้ด้วยคอยหา starter อย่างตัวฮาร์ปฮอร์เกอร์หรือว่าตัวไออันเนี้ยเกียร์ซูเนี่ยเนาะมาเปิด combo มาทำ combo อะไรก็ว่าไปได้รู้ได้ฝั่งด้วยว่าเขาเล่น deck อะไรอ่าแล้วก็ได้โม่ตัว spell ลงหลุมไปด้วยทำให้ตัวไอ้อันเนี้ย engage เนี่ยมันสามารถจะเล่นแบบ full value ได้ประมาณนั้นครับอ่ามันดีจริงก็เลยต้องใส่เนาะอืมส่วน finisher ใน deck นี้เนี่ยก็จะเล่นเป็นตัว เซโกโบรอสกับไอตัว โบเ l ซอสแทนที่จะเป็น Access Code Talker เพราะว่าไอตัว deck นี้เนี่ยมันมีการล็อกธาตุมืดจากไอพวกการ์ด Orcust เนี่ยเนาะอืมมันเลยทำให้ตัว Access Code เนี่ยมันยิงการ์ดได้ไม่กี่ใบอะถ้าเกิดว่าจะเอามันมาปิดเกมเนี่ยเนาะอ่าก็แบบยิงการ์ดได้แค่ใบสองใบจากการที่มีแค่ธาตุมืดกับธาตุไฟในในหลุมเนี่ยประมาณนั้นครับเลยเล่นเป็นเซโกโบรอสหรือว่าเล่นเป็นโบเวลซอสจะคุ้มกว่าอืมแล้วก็มีใบนี้ด้วย ไอตัว Topologic Bomber Dragon เนาะใบนี้เนี่ยมันจะคล้ายกับไอตัว Zero Boros ตรงที่ว่ามันช่วยเราพังบอร์ดได้ไอตัว Bomber Dragon เนี่ยถ้าเกิดว่ามีมอนเอ่อลงบนช่องที่มันชี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ ทำลายมอนทุกตัวบน main monster zone ทั้งสองฝั่งได้เนาะอ่าแล้วก็ตัวเซโรโบรอสเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมอนสเปรย์ลงช่องที่มันชี้เนี่ยเนาะก็ banish การ์ดทุกใบบนบอร์ดแล้วก็เอาตัวมันกลับมาแล้วก็ได้ stat เพิ่มขึ้นตามไอ้จำนวนการ์ดที่มัน banish อยู่เนี่ยเนาะอืมก็ค่อนข้างดีทั้งคู่เลยแต่ไอ้ตัว Bomber Dragon เนี่ยมันจะ sync กับไอ้แก๊ง Orcust ได้ดีกว่าตรงที่ว่ามันเป็นการระเบิดบอร์ดเนี่ยเนาะแล้วแบบไอ้การทำลายการ์ดเนี่ยเราสามารถใช้ตัวดินเกียร์ซูในการที่แบบ protect บอร์ดเราได้ มันก็เปรียบเสมือนกับว่าไอ้ฝั่งเขาจะเป็นฝั่งที่โดนล้างบอร์ดอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นเนาะ วิธี combo ก็คือแบบถ้าเกิดว่าเข้า turn อีกฝั่งเนี่ยเนาะตั้ง ไอ พี เอาไว้แล้วแบบมี body point ขึ้นในตัวเนี่ยก็สามารถจะขึ้นตัวนี้แล้วก็กดเอฟเฟกของไอ้ skeleton เนี่ยเนาะอ่าชุบไอ้ตัวดินเกียซูลงช่องที่ Bomber ชี้เวลาที่กดเอฟเฟกเนาะ chain link หนึ่งก็จะเป็นตัว Bomber chain link สองก็จะเป็นตัวไอ้ดินเกียซูอ่าดินเกียซูเก็บการ์ดเอ่อเผา machine เนาะจากนอกเกมมาเป็นไส้แล้วก็ตัวอันนี้ค่อยทำงานเนาะระเบิดบอร์ดตูมตามแบบนั้นไปแล้วแบบไอตัวดินเกียซูก็จะถอดไส้ออกไปแล้วก็แบบทำให้อีกฝั่งเนี่ยโดนล้างบอร์ดแค่ฝั่งเดียวเนาะการ์ดเราก็จะยังปลอดภัยดีแบบนั้นครับอืมก็เป็น combo ที่ค่อนข้างดีแล้วแบบมัน activate ได้เรื่อยๆด้วยทั้งไอตัว Bomber ทั้งไอตัวเซโรบอสเนี่ยเนาะเดี๋ยวก็ไปดู gameplay กันเนาะว่ามันจะเป็นอะไรยังไง เอาละเรามาดู replay gameplay กัน ซึ่งผมขอบอกทุกคนเอาไว้ก่อนเลยว่าไอตัวคลิปนี้เนี่ยมันจะมีแต่ replay gameplay ของตาที่ ผมได้เริ่มหลังแล้วก็ต้องมาคอยนั่งพังบอร์ดเขาอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดวงค่อนข้างซวยสำหรับในวันเนี้ยนะคือทอยเหรียญแพ้บ่อย แล้วแบบ ไอตาที่ทอยเหรียญชนะเนี่ย ถึงจะทอยเหรียญชนะแต่ว่าพอได้เปิด combo ได้รำ combo ไปอะมันก็จะมีแต่แบบเจอแม็กซีแล้วอูอาระหรือว่าคอสเอาหรือคอบายมัน ไม่ขึ้นมาขัดแบบเนี้ยเออไม่ขึ้นมาขัดแม็กซีแบบนั้นอะเนาะเลยต้องหยุดรำหรือว่าไอ้รำไปเพลินๆเจออุกกาบาตลงหัวแบบเนี้ยเนาะ มันก็แบบบอร์ดแตกแล้วก็เจออีกฝั่ง โอ ที เค ตายได้ง่ายๆแบบนั้นโดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าดูปะเออก็เลยแบบเอา replay ที่ ไออันเนี้ย เราต้องมานั่งแหกบอร์ดเขาเนี่ยมาให้ดูดีกว่าเนาะมันอาจจะสนุกกว่าการที่ผมตั้งบอร์ดแล้วอีกฝั่งเล่นไม่ได้เลยก็เป็นได้มั้ง ไม่รู้สิ อืม อีกฝั่งก็เป็นเมเมนโตเนาะ เมื่อกี้ผมปาดอยล็อกเบิร์ดไปก็ดูเหมือนจะหยุดอะไรไม่ค่อยได้ฝั่งเขาก็เหมือนจะแบบเกือบ full combo อะได้ ไอ พี ได้ตัวอันนี้มา ไอสไปเอลแบบเนี้ยแล้วก็มีม็อบสองด้วยมีตัวใหญ่ด้วย เออ มาดูว่าอิลลี่แมชใบนี้มันจะได้ resolve ไหม โอเค ก็ได้ resolve เนาะ ทีนี้ ตัวใหญ่ก็ต้อง trigger effect ใช่ปะเพื่อจะแบบชุบไอ้ตัวเนี้ยตัว search มาเพื่อจะ search ตัวที่เป็น hand trap ขึ้นมือไอ้ตัวที่เป็น hand trap เนี่ยมันก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตั้งตัวใหญ่เอาไว้บนบอร์ดเนี่ยมันจะมี quick effect ที่ discard ตัวเองทิ้งได้แล้วก็ target มอนบนบอร์ดฝั่งเราเนี่ยเพื่อขโมยไป take control ไปแบบนั้นเนาะผมก็ต้อง play around มัน โอเค ทีนี้ กดจั่วสองทิ้ง Half Horror ด้วย แล้วเขา Maxx C มาแต่แย่หน่อยตรงที่ว่าผม top deck ไอตัว Cross Out เมื่อกี้ อืม ทีนี้ ผมก็ได้รำ combo อย่างสบายใจแล้ว คือรู้แล้วว่าเขามีขัดอะไรบ้าง ได้ Engage เนาะก็ใช้เลย ก็เก็บเป็น Hornet Drone มา Hornet Drone ก็สามารถที่จะ เสกโทเค็นได้ แล้วเขาก็ต้องขโมยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเขาปล่อยตัวไอเนี่ย ปล่อยตัว Hornet Drone ไว้อะมันก็จะแบบ ทำให้ผมขึ้นคังอาริได้ แล้วคังอาริเนี่ยก็จะ หยิบตัวไอ Engage กลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง แล้วรอบเนี่ย Engage มันสามารถจะหยิบเป็นไอ้นั่นเอ่อ Widow Anchor ได้ Widow Anchor ก็จะขโมยไอ้ตัวนี้มาเนาะ เพราะว่าในหลุมเนี่ยมันมี spell ครบสามใบแล้ว แล้ว Engage เนี่ยที่ใช้ไปเนี่ยมันก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยแบบนั้นครับ แล้วแบบผมขโมยไปนี่มา ผมก็สามารถจะเปลี่ยนมันตั้งตีแล้วก็ตีไป ห้าพัน damage แบบนั้น ก็เป็นจุดที่มันต้องขัดจริงๆอะเนาะ อ่าแต่ว่านั่นทำให้เราสามารถจะ รำ combo ได้อย่างสบายใจด้วย หลังจากหลังจากที่เขาขัดไปแล้ว อืม พูดติดขัดบ่อยจังเลย <laughs> ผมหงุดหงิดตัวเองเวลาที่อัดคลิปมากเลยอะแบบ เวลาต้องพูดอะไรยาวๆแล้วแบบมันลิ้นมันชอบพันกันเว้ย ไม่รู้ว่าผมพูดเร็วไปหรือเปล่า โอเค ขึ้น Dark เนาะอันนี้ แล้วก็ยืมมอนเขามาใช้หน่อย เพราะว่าเราจะขึ้นเป็น Bomber Dragon อืม บอร์ดเขาตั้งตีแบบนั้นตัว stat ใหญ่แบบนั้นเราเราฝ่าลำบากเว้ย Bomber เลยแบบเป็นตัวที่ เป็นตัวเลือกที่ดีอะกระเทียเก็บตัว ฮาร์พอร์เแปะตัวไออันนี้เนาะ เวทฟิล แล้วก็ นี่ครับขึ้นเป็น Bomber แล้วกดเอฟเฟกของไนท์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไนท์แมนไอตัวเบอร์แวนที่ถมไปเมื่อกี้ เพื่อจะ เอาไอ้นี่มา เออไนท์แมร์ลงช่องที่ Bomber มันชี้แล้วก็ ระเบิดบอร์ดทิ้ง แล้วทีนี้ชุบกาลาเทีย แล้วค่อยขึ้นดินเกียร์ซู ไอ้ ตรงนี้เนี่ย จริงๆผมเล่นผิดนะ เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมสามารถที่จะ Exceed เรียกดินเกียซูลงช่องที่ Bomber มันชี้ได้แล้วก็แบบ chain link หนึ่ง Bomber อ่าที่จะระเบิดบอร์ดเนี่ยเนาะแล้วก็ chain link สองเก็บตัวไอ้อะไรนะ Skeleton ด้วยเอฟเฟกของดินเกียซูกลับมาแล้วทีเนี้ยพอ Bomber มันจะระเบิดบอร์ดใช่ปะดินเกียซูที่เก็บ Skeleton มาแล้วเนี่ยก็สามารถจะถอดไส้ตัว Skeleton เพื่อจะเอ่อ protect ตัวเองได้แล้วมันได้ประโยชน์จากการที่ Skeleton ลงหลุมด้วยที่จะแบบชุบตัวมอนออคัสตัวอื่นจากในหลุมออกมาเนาะเอ่อลงช่องที่ตัวไอ้ Bomber มันชี้เวลาที่ฝั่งเขาเปิด combo กำ combo อะไรสวนมาเนี่ยบอร์ดเขาก็จะโดนระเบิดทิ้งแล้วบอร์ดเราก็จะยังอยู่ดีเนาะเพราะว่าดินเกียซูก็จะถอดไส้กระเทียตอนที่ Bomber trigger ใน turn อีกฝั่งเนี่ยถอดไส้กระเทียไปบอร์ดเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแบบนั้นครับ แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในหลุมยังมีตัว Nightmare อ่าผมก็กดเอฟเฟกของ Nightmare ในตอน end phase เขาเนาะดูเหมือนเขาจะจั่วได้การ์ดที่แบบเล่นไม่ได้อ่า แต่ว่าเขาก็อัวระมา ซึ่งมันก็เป็นอัวระที่ค่อนข้างเจ็บอะนะ คือใบนี้เนี่ย ไอ้ Nightmare ตัวนี้เนี่ย มันสามารถจะให้เราได้ถมเป็น Harp Horror หรือว่าถมเป็นตัวอันนั้นได้อ่า Skeleton ใบที่สองเนาะ แล้วกดเอฟเฟกต์ตัวใดตัวหนึ่งจากในนั้นอ่ะอ่าโดดมาเป็นดินเกียซูเนี่ย แล้วดินเกียซูก็ถมหลุมไปอะไรไปเนาะ แล้วแบบไอ้เวลาเข้า turn ฝั่งเราเนาะอ่าก็จะแบบอาจจะ normal ตัวที่มี damage มี stat เนี่ย ลงไปช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ตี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 ปิดแบบนั้น โอ้โทษทีเกอครับอ่าแต่ก็นั่นแหละ <coughs> เป็นอัวราที่เจ็บจริงนะ damage บนบอร์ดเราก็เหลือแค่ห้าพันหก normal แม็กซีไปแล้วก็อันนี้ก็เล่นพลาด คือผมรีบขึ้นไอ้ตัวกาลาเทียเกิน จริงๆเมื่อกี้เอาไอ้ตัวเอ่อแม็กซี่แล้วก็อีกสองตัวเนี่ย Bomber กับไอ้ดินเกียซูเนี่ยตีตีตีไป damage มันก็จะมากกว่าห้าพันหกใช่ปะ เออแล้วก็ต้องขึ้นเป็นกาลาเทียเนาะ อ่าขึ้นเป็นกาลาเทียเพื่อ ไอ้ อันนั้นอะ เก็บตัวนี้แล้วแปะครเชนโดแล้วก็ Bomber ยิงทิ้งแล้วก็กดเอฟเฟกต์ของไอ้ ตัว อันนี้ Skeleton เพื่อจะชุบกราเทียแล้วก็ค่อยขึ้น ดินเกียซูเงี้ย อืมแล้วเก็บตัว Skeleton กลับมาเนาะ อืมแล้วก็ตีไป อะไรไป เออไม่น่าเล่นพลาดตรงตอน normal แม็กซีเลยอ่าแต่ก็นั่นแหละ มันก็ทำให้ Bomber trigger แล้วก็ยิงบอร์ดทิ้งไอ้นี่ก็ถอดไส้เป็น ตัว Skeleton ได้เนาะอ่าแล้วก็ไอ้เข้า turn อีกฝั่ง Skeleton กดเอฟเฟกต์ในหลุมแล้วก็ยิงบอร์ดเขา อะไรประมาณนั้นครับ อีกฝั่งก็เหมือนกับว่าเห็น play เห็นอะไรแล้วก็ยอมไปเนาะมันสู้ไม่ได้แล้วเอาละอันต่อมาเราจะได้เจอกับอะไรมือเปิดเป็นยังไงมาดูกัน ก็มือเปิดเราดีประมาณหนึ่งพอเล่นได้ อีกฝั่งก็เทอร์ท็อปกับทาคิทอมบอกเนาะขึ้นเป็น มิราสตาริโอเอ่อเป็นสลามันเกรดเนาะ ตัวนั้นก็สเปซสลามันเกรดจาก deck สเปซตัวนั้น search ตัววีเซล ทีนี้ลิงก์หนึ่งขึ้นเป็นเอเบลิงส์เนาะ เพื่อจะ search เวทฟิลแต่ว่า เอ๊ะ ไม่ search แสดงว่าเวทฟิลอยู่บนมือเขาแล้ว เขาก็เอ่อ Code of Soul เนาะ แล้วก็ขึ้นเป็นไอ้นั่น Promethean Princess แล้วทีนี้ยังไง Promethean ชุบเป็น Code of Soul สเปโตวีโซ จากนั้น Synchro เวลหกขึ้นเป็นตัว Fire Fist ใบนี้ Fire Fist สเปรย์ธาตุไฟจาก deck สเปรย์อีเมงโอเค อ่าอีเมงกับตัว ไอ้นั่นอะ Promethean ขึ้นเป็น Raging Phoenix แล้วก็ลิงขึ้น Raging Phoenix อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะ search การ์ดหนึ่งใบเนาะ search เป็นอะไรสลาวันเกิดกอโอเค เขาได้ negate มาหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ สองตัวนั้นขึ้นเป็น Sunlight Wolf ทีนี้วีโซ ชีมิกาซาริโอสเปรย์บนบอร์ดเรา แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เก็บตัวเองด้วย Promethean กับไอตัวนั้น trigger ไอตัว Sunlight Wolf trigger Promethean สเปรย์ Sunlight Wolf ก็เก็บตัวอีเหม่งขึ้นมือ oh my god สอง interrupt แล้วนะ จริงๆสามแล้ว ถ้ารวม Promethean ด้วย ก็ ใช้ Raging กับ Promethean ขึ้นเป็น Pyro Phoenix แปะเวท field หมอบสองผ่าน ประมาณสาม interrupt ดูซิผมฝ่ายไง ตัวนี้ได้จั่วสองไหมอีเมงขัดไหม ไม่เนาะอืมแล้วก็ After Burner ก็เจอตัว อะไรตัว b a l i n k ขัดเนาะ ไอตัวนั้นก็ไม่แตก Pyro Phoenix ก็ไม่แตก ผมกด Hornet โดนเจอ Maxi ก็ อันนี้เริ่มแย่จริงละ Code of Soul เนาะลิงขึ้น จริงๆมันห้า interrupt เลยปะ เออรวม Code of Soul กับ Maxi ไปด้วยอะ เออห้า interrupt เลยเพราะว่า เขา ลิงก์ไฟ Pyro Phoenix ขึ้น Pyro Phoenix อีกตัวแล้วก็ ไอ้ระเบิดบอร์ดเราได้ระเบิดโทเค็นทิ้ง ก็นั่นแหละอย่างที่บอกตามเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าโทเค็นตัวนี้รอดมันก็จะ ได้ เอาตัว ไอ้ after burner มาใช้อีกรอบแบบเนี้ยแต่ก็นั่นแหละ ขึ้นคางอาริแล้วแบบเขาจะสวยเนาะผมก็ search Jamming Wave มาใช่ปะ แล้วก็ยิงไอ้ตัวใบนั้นทิ้งก็โชคดีที่ยิงไปโดนไอ้นั่นพอดี ยิงไปโดนไอ้ตัว ไอ้สลามันเกรดกอทำให้เขาต้องแบบ เหมือนโดนบังคับใช้อะนะ ก็กดเอฟเฟกของพวกฮอรัสแปะลงศพส่งฮาร์พอเกอร์ส่งตัวดวงเวเทฟสเปรย์ครั้งที่หนึ่งสเปรย์ครั้งที่สองสเปรย์ครั้งที่สาม แล้วก็ฮาร์พอเกอร์สเปรย์ตัวดินเกียร์ซูเอ้ยเกียร์ซูเออ เกียร์ซูกดเอฟเฟกเจอตัว ไอ อิมเพิร์มเนาะ หก interrupt เลยปะ <laughs> oh my god นี่คือฝ่าหก interrupt เลยนะเนี่ย แล้วก็ขึ้นกาลาเทียเนาะผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า ทำไมเขาไม่กดเอฟเฟกต์ของโพมิเทียนเว้ย หรือว่าเขากลัวเอฟเฟกต์ ไอ้ value ของพวกฮอรัสอะ คือคือไม่เข้าใจว่าแบบทำไมถึงไม่ขัดไอ้ ตัวเดตัวหนึ่งเนาะแบบสเปรย์โพมิเทียนมายิงบอร์ดแบบนี้เขาก็ไม่ได้โดนล็อกอะไรด้วยนะ เออน่าแปลกว่ะ ถ้าเกิดว่าเขาโดดโพมิเทียนผมก็แบบ อาจจะปิดเกมเขาไม่ได้ก็ได้ เออก็กาลาเทียเซตเป็นตัว ไอ้ อะไรนะ Return เนี่ยเนาะแต่ว่าเอาจริงๆเซตเวทฟิลหรือว่า ครเชนโดดีกว่าตัว ดินเกียซูเนาะขึ้นจากกาลาเทียก็ส่งตัวไพโรฟินิกซ์ลงหลุมไปตัวกาเซลก็จะสเปรย์ตัวเอง อ่าแล้วก็ มันจะมีอีก interrupt หนึ่งก็คือตัว ไออันนี้ ไอ Raging Phoenix ที่ถ้าเกิดว่าผมเอาดินเกียซู trade ไปเนี่ยไอไอตัวเนี้ยมันก็จะเห็นว่ามอนบนบอร์ดเขาธาตุไฟเนี่ยโดนทำลายใช่ปะจาก battle ก็ชุบตัวเองมา ผมก็เลยใช้เป็นฮอรัสตีไปฮอรัสก็จะมีลงศพที่คอยส่งให้ มันก็จะไม่ trigger ตัว Raging Phoenix อะไรแบบนั้นเนาะตอนนี้ก็ประมาณนี้ มันงงตรงโพมิเทียนจริงทำไมไม่สเปรย์วะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาละอันต่อมา อันสุดท้าย บนมือเราเล่นได้ไหม ก็ เล่นไม่ได้มือบิกเลยแหละ เขาก็เป็น น่าจะเป็น deck แนว stun เนาะปานาเดียเซเว่นมาแบบนั้น เออเขาก็ add การ์ดขึ้นมือใช่ปะ ตัวอันนี้จะจั่วผมก็ดอยล็อกเบิร์ดไปทำให้เขาอดจั่วจาก Chain Link หนึ่งอันนี้ แล้วก็หมอบสาม top deck เป็นอะไร top deck เป็นออคัสเทอร์รีเทิร์นก็ถือว่าดีมากเลย เออ มาได้จังหวะมาก จั่วสอง engage หยิบมาเป็นตัว Hornet Drone ทีนี้ Hornet Drone กดเอฟเฟก แล้วก็ ขึ้นเป็นคาการิ คาการิ เก็บ engage กลับมาเจอ Imperm น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไร ก็ทำไงต่อละทีนี้ กดตัว Nightmare เนาะ ไหนๆมีเป้าให้ชี้ละ ก็ส่งฮาร์พอเกอร์ ฮาร์พอเกอร์ก็สเปรย์ตัวเกียร์ซู เกียร์ซูเอฟเฟก ส่งตัว เบอร์แวน เบอร์วอน เอาไอ้นั่นกลับมา ฮาร์พอเกอร์กลับมา แล้วก็ ขึ้นเป็นกาลาเทีย กาลาเทียเอฟเฟก ใหม่เนาะ ไม่ได้กดเอฟเฟก เจอนิบิกุก่อน น่าเศร้าอะ แต่ยังดีที่มีแม็กซีนะ ได้จั่วสอง แล้วก็จั่วได้ <laughs> คิงสโคฟาคัสก็โอเค ลุยต่อเลย เออกดเอฟเฟกของคิงสโคฟาคัสส่งตัวฮาปีกับอิมเซติ แต่ว่าสเปรย์ฮาปีไม่ได้เพราะว่าเจอล็อกธาตุมืดอยู่ เออแต่ว่านั่นแหละนะ พอสเปรย์มาปั๊บ เจอดากุมะ อืม จริงๆ จริงๆ น่าเสียดายตรงที่แบบ เจอโทเค็นมันขวางไอตัว Jamming Wave นี้ด้วยเนาะ เออถ้าถ้าไม่โดนโทเค็นขวางนะก็ก็ยิงทิ้งได้ก่อนไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรเล่น turn ต่อๆไปก็ได้ เอวิอาน่า normal summon มาก็ ไอปลาอัวระไป แล้วก็หงายหงายสองตัวนี้เนาะสามพันตี อิมเซติทิ้ง พันหก พันห้าเข้าหน้า อืม ทีนี้ลิงก์หนึ่ง ขึ้นเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ ดูจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าเป็น spellcaster เนาะ น่าจะมี synergy อะไรสักอย่าง อ๋อทำ Little Knight โอเค Little Knight banish ตัวลงศพ End phase ทีนี้ ผมฝ่ายังไง Allure of Darkness กับไอตัว อันนี้เนาะ Jamming Wave ก็ปา Jamming Wave ไป ยิงไอ้แผงหลังนี่ ดูซิเขาจะ chain Little Knight ไหม ไม่ chain ว่ะ เออก็ งั้นก็ตายซะ <laughs> แบบนั้นเนาะ แล้วทีนี้ Allure of Darkness จั่วได้ โอ้ my god จั่วได้ตัว Cross Out กับ Call By ก็ทำให้ต้อง dis ลงหลุมไปเนาะ ทีนี้ ผมต่อได้ไหมในหลุม ผมก็ กดเอฟเฟกของ Harp Horror เนาะ Harp Horror สเปเกียร์ซูเกียร์ซูเอฟเฟกส่งตัวนี้ ส่งตัว Skeleton สเปโทเค็น ขึ้นลิงคุยโบ แล้วก็ Skeleton ชุบตัวกาลาเทีย กาลาเทียเก็บ โอเคเขาก็ไม่อยู่ต่อแล้วเนาะ เออ แมตช์นี้มันก็ประมาณนี้